เขาใหญ่ พักที่ไหนดี หลายคนนะคะก็น่าที่จะมีคำถามอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะไปเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยนะคะ จะพักที่ไหนดีคะสำหรับ Pezzy Trip ครั้งนี้ก็จะมาแชร์ที่พักที่ตัวเองแล้วก็พี่แม็กนะคะไปพักค่ะ เป็นหนึ่งคืนสำหรับการเดินทางมาที่เขาใหญ่นะคะ เรามาครั้งนี้พักที่นี่นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ก็จะมาแนะนำก่อนนะคะว่าห้องพักตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ จะให้เราไปรับ Welcome Drink ก่อนนะคะ แล้วก็บรรยากาศห้องพักจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เพซี่ใช้เวลาอยู่กับที่พักที่นี่ ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันเลยนะคะ เมื่ออาห้องเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่าเรามาถึงก่อน เขาก็ให้ไปรับ Welcome Drink ที่ห้องอาหารตอนเช้า ก็จะแยกส่วนออกจากตัวตึกนะ แล้วก็จะไปห้องอาหาร ซึ่งที่เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เวลามาเช็คอินแล้วก็จะมารับ Welcome Drink ที่นี้นะคะ เห็นกล้วยหวีใหญ่มากเลย ก็อดเก็บภาพไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรที่มีความแบบ โอ้ เราเห็นกล้วยจะเห็น เห็นแบบนี้เราก็รู้สึก เออ เรา เราอยากเก็บภาพเอาไว้นะคะ พี่แม็กก็บอกว่าเข้าไปได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค งั้นก็เข้าไปนะคะ ก็บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ พนักงานเขาก็จะถามว่าเครื่องดื่ม Welcome Drink มีสองแบบนะคะ
น้ำขิงพุทรา
จะเลือกแบบไหน เพชซี่ก็เลือกเครื่องดื่มไป แก้วแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนน้ำพันธุ์นะคะ ซึ่งแก้วนี้เนี่ยจะเป็นของพี่แม็กนะคะ เขาก็จะดื่มเป็นแนวนี้ค่ะ น้องพนักงานเขาก็เตรียมแบบเหมือนจะเป็นการเตรียมแบบแก้วต่อแก้วเลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าพอเขาทำมาเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค อ่ะ แก้วที่หนึ่งผ่านมา แล้วเดี๋ยวมาหยิบไปนะคะ ส่งให้กับพี่แม็กซ์ ซึ่งก็ขับรถมาเหนื่อยเนาะ ก็ต้องดูแลกันหน่อยละกันนะคะ ส่งเครื่องดื่มเพื่อจะได้ชื่นใจระหว่างรอห้องพักค่ะ ก็ ผ่านไปแล้วแก้วแรกนะคะ ส่วนแก้วที่สองเนี่ย ก็คงจะเป็นแก้วของเพซซี่บ้างแหละ เออ นะคะ พี่แม่เขาก็ อ่ะ มันมีโรยเกล็ดให้เราดูด้วยนะคะ ว่า เออ เขามีการโรยด้วยนะคะ อ่า แก้วที่สองก็น่าจะเป็นของดิฉันบ้างนะคะ แก้วนี้ก็มาจากฝีมือน้องผู้ชายนะคะ ก็น่ากินค่ะ จะเพซซี่เลือกเป็นแนวประมาณแบบน้ำขิงอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีความเป็นสมุนไพรสมุนไพรหน่อยๆนะคะ ก็เอาเบื้องหลังมาให้ดูค่ะ การเตรียมเครื่องดื่ม เขาเอามาส่งแล้วนะคะ ก็ดิฉันก็
เฮ้ยเขาเอามาเสิร์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งจะรู้ว่า อ้าว เขาเอามาส่งให้แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้อ่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วแก้วนี้นะคะ
เฮ้ยอะไร อันนี้คือน้ำขิง
ขอดื่มบ้าง อืม
อืม
รสชาติมันก็จะมีความเป็นขิงค่ะคุณนะคะ
อ่ามันคือมีความเป็น ขิง
ขิงก็เราสั่งน้ำขิง
ขิง
ขิงใช่ไหมคะ
Are you
มันก็ได้ ความเป็นขิงค่ะเออ
you know น้ำขิง อืมอืม
รู้สึกว่ามันเฟรชขึ้นนะ
you try you
เวลาที่เราดื่มน้ำสมุนไพร จริงๆสมุนไพรไทยเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่มีสรรพคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ แล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องดื่ม Welcome Drink เนี่ย ก็มี
อันนี้ลองใส่นี้ไหม
เสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะ ในการต้อนรับ
โอเค
ระหว่างนี้นะคะ เราก็น่าที่จะพร้อมแล้วที่จะเข้าไปในห้อง เพราะเหมือนมีคนโทรมาบอกว่าห้องเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งรถกอล์ฟกันไป เพราะว่ามันจะมีอยู่หลายตึกนะคะ มีทั้งส่วนของที่พัก โรงแรม อ่ะ มาถึงแล้วก็เบื้องหลังนะคะ ไปดูไปพร้อมกันเลยบรรยากาศ ก็ห้องที่เขาจัดเตรียมให้ น่าจะอยู่ชั้นสี่นะ ถ้าเพชซี่จำไม่ผิดนะคะ ก็มีการวางดอกไม้นะคะ ประดับตกแต่งให้ เดี๋ยวมาดูวิวข้างนอกกัน ก็มีเห็นภูเขา สำหรับใครที่ เอ่อ มาเขาใหญ่แล้ว ถ้าอยากได้วิวภูเขา ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็ลองดูละกันว่าแต่ละคนชอบวิวแนวไหนอะไรแบบนี้นะคะ พอมาถึงแล้วก็เป็นธรรมดานะคะ พี่แม่เขาก็เอาของวางไว้ก่อน แล้วก็อาจจะต้องชาร์จแบตกันนิดนึง เพราะว่าเราใช้ จี พี เอส ในการนำทางมาเนี่ย ปกติเลยนะคะ มันก็จะเปลืองแบตนิดนึงนะ ระหว่างนี้ก็เพสซี่ก็ ถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวมก็เป็นห้องแล้วก็ห้องน้ำเนาะที่คนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราไปไหนเราก็จะดูห้องน้ำเป็นยังไง ห้องน้ำก็อย่าลืมเอาม่านลงนะคะ <laughs> เพราะจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีใครมองเห็นเราหรอก เพราะว่า มันเป็นวิวภูเขาเนาะ อืม ก็ มี ป้าย um, anniversary อะไรแบบนี้นะคะ เอามา วางไว้ให้ก็ ดีค่ะ เป็น กิมมิคหนึ่งที่เขา แต่งห้องเอาไว้ให้นะคะ อ่า ก็ พัก สัมผัสเตียง อืม หลังจากขับรถมา นี่ขนาดเป็นคนนั่งนะ ไม่ได้เป็นคนขับ ก็ยัง รู้สึกว่า เออ อยากจะนอนสักนิดจะดีไหมเนี่ย ก็ ก็คงต้องออกมา ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ แต่ว่าจะเป็นการ ไปปั่นจักรยานดีกว่า เพราะว่าที่เนี่ยเห็นเขามีจักรยานให้เรายืมด้วย
หมายถึงว่าให้เอามาคันเหรอ
พี่แม็กก็ชี้ไปบอกว่า เออ พี่ซี่เนี่ยมีแมวนะคะ นอนชิลอยู่ แล้วก็เข้าไปทักทายเขา
Are you ready?
แล้ว ก็พร้อมแล้วค่ะในการ ปั่นจักรยาน
นั่ง นั่งแบบ
แต่ว่าจะ มี
อย่าเพิ่งนะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะเพราะว่า
เอ่อ แบบไหนดี
เดี๋ยว จะให้ดูว่าตื่นเต้นยังไง คือจักรยานมันก็จะ
นั่งแบบ ไอ้นี่เขาไม่
ไม่มีเบาะรองใช่ไหม
ตัว ขาให้
มันก็จะแบบว่า เรานั่งที่ตัวเหล็กเนี่ย แล้วก็
ดูดูอ่ะเออจะจะ
ระหว่างนี้ก็เตรียมตัวนิดนึง
ไป
อ่ะ
ไปลูก
จัดท่าจัดทางนะ ว่าจะ จะไปแล้ว อ่ะ พี่แม็ก พร้อม
ไหน
ไปเลย ไปเลย
เอ้ย ไม่หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย มันเอ้ย โอ้โห เฮ้ย
ก็ ผ่านไปแล้วนะคะ ลงเนิน ซึ่ง
เอ๊ะ
<laughs> บรรยากาศมันก็จะแบบว่า อ่ามี
ปะ เอ้
กระตุ้นอะดรีนาลีนนิดนึง
ย ไอ้พี่ เอ้ย เดี๋ยวขอลงก่อน ไอ้เอาไว้ในหน้าตะกร้ารถไม่มีเหรอ สู้ต่อ นี่
ปั่นจักรยาน เที่ยวเนี่ยมัน เหมือนเราเอ็กซ์ไซส์ก่อนที่เราจะไปกินมื้อเย็นไง เพสซี่ก็จะเอ็กซ์ไซส์ก่อน แล้วก็คนที่เอ็กซ์ไซส์เนี่ยคือพี่แม็กนะ อยากให้เขาแบบว่า อาพอขับรถไปนานๆเนี่ย มันก็จะมีความเมื่อยล้าได้ หรือเหมือนบางคนนั่งทำงานนานๆ ก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ใช่ไหม การมายืดเส้นยืดสายปั่นจักรยานเนี่ยก็คือ วิธีการ คลายกล้ามเนื้อในระดับหนึ่ง ก็เราก็ไม่ต้องหักโหมมาก ก็คือพอเมื่อยแล้วก็หยุดพักนะคะ
ซูม
ระหว่างนี้ก็ เอ่อมันจะมีโดม แล้วก็จะไป ดู ข้างในว่าที่โดมนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ ให้พี่แม็กเขาพักบ้าง เพราะว่าเรานั่งซ้อนมามันก็หนักอยู่นะ เออ ก็เดี๋ยวเรา ไป กันต่อดีกว่า จะเดินก็ได้หรือว่าจะปั่นจักรยานก็ได้ บรรยากาศโดยรอบเนี่ย ก็จะมี วิวให้ เอ่อเลือกดู ตามอัธยาศัย พอขับมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีจุดที่ เอ่อ เป็นคล้ายๆกับฟาร์มนะ ที่ สามารถเข้าไป ศึกษาเรียนรู้ได้ บริเวณนี้เขาก็แบ่งโซนเอาไว้ เป็นโซนที่พักโซนหนึ่ง แล้วก็โซนที่ ทำฟาร์มออร์แกนิกเนี่ยโซนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราพอข้ามสะพานนี้ไป มันก็จะ ถึงฟาร์มออร์แกนิกละ ที่จะไปดู เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ แม่ก็ขึ้นไปดูรอบแรกแล้ว ก็บอกว่าโอเค ถ้าไม่ใช่อยากรู้ว่ามีอะไรก็เดี๋ยวไปดูเองละกัน เนี่ยที่เพซี่บอกเนาะ มันจะมีตัว ออร์แกนิกฟาร์ม ที่เขาทำเอาไว้ ต้นส้มโอ ก็ส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะ ก็เลยถ่ายเอามาให้ได้ดูกันการเดินทางที่เราได้หยุดพักบ้าง แล้วก็มองเอ่อสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัว ให้เวลากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเขาก็จะให้อะไรบางอย่างกลับมา ไม่ว่าจะเป็นการหยุดคิดหรือว่าการพักผ่อนให้มันสมกับการเดินทางมาในระยะทางที่ไกล แล้วเรามีเวลาอยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา อยู่กับคนที่มาด้วยกันกับเรา แล้วก็เพื่อที่ว่าเรามองกลับมาจะได้รู้สึกว่าดีใจจังเลยที่เราได้ทำกิจกรรมเหล่านั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ ก็จบแล้วทริปนี้ของ Pezzy Trip ใครที่มาดูจนถึงตอนท้ายเนี่ย น่ารักที่สุดเลย ยังไงก็อย่าลืมปักตะไคร้ <laughs> Subscribe กดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พูดคุยกันได้